สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มาพบพ้อกับมาดามฝรั่งขี้นกคือเก่าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิเย็นๆพี่น้อง สิเย็นๆ อันกินข้าวแล้วพักเบรกกินข้าว กะฟ้าวกินแล้วฟ้าวมาอัดคลิปเนาะค่ะฟ้าวมาเฮ็ดคลิปย้านบ่ได้เฮ็ดคลิป <laughs> งืดเจ้าของหลาย มีไผแน่ มีไผแน่ที่เป็นเมียฝรั่งแล้ว นั่นนู่นนี่ก็ต้องหารเคิ่งซอยกันออกพี่น้อง มีไผแน่ ตอนแรกๆ มาอยู่นี่เนาะพี่น้อง มาอยู่นี่ ก็รับบ่ได้เด้ รับบ่ได้ อัน พ่อใหญ่ลาวก็บอกเนาะ เฮาบ่ต้องไปพาดพิงถึงคนอื่น เอาโตเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง สิเว้าสู่ฟัง อันปีแรกๆมาอยู่ ก็บ่ได้จ่ายอิหยัง พ่อใหญ่ลาวสิเป็นคนซื้อคนหาคนอิหยังทุกอย่างพี่น้อง ลาวสิ อิหยังแวบๆ โอ้ ตกใจ เห็นแวบๆ อาหงอาหารพ่อใหญ่ลาวสิเป็นคนซื้อเข้าบ้าน ทุกอย่าง แม้กระทั่งทุกวันนี้ลาวก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง เพียงแต่ว่าคุณจะเอาหยังคุณบอกฉัน ฉันก็จะซื้อมา ทีนี้เนาะ อยู่ไปอยู่มา พี่การก็เริ่มมีเงิน มีเงินของโรงเรียนเขาจ่ายนี่ล่ะ เงินของโรงเรียนเขาจ่าย เดือน ตอนนั้นเดือนได้เดือนละ700กว่าเนาะพี่น้อง เขาจ่ายมา ก็บ่อยากซอยลาวจ่ายเด้ เพราะว่า บ่ฮู้อะ บ่ฮู้ว่าเป็นเมียฝรั่งต้องจ่ายเนาะ ก็คิดว่าเงินฉันได้มาฉันจะเก็บทุกบาททุกสตางค์แล้วฉันงกเนาะ บัดนี้ ลาวก็บอกว่า เออ เนี่ย ตอนนั้นลาวเฮ็ดงานแค่แบบ บ่เฮ็ดงานบ่หลายคือซุมื้อนี้ เออ เนี่ย เงินฉันไม่พอจ่ายค่าอัน บ้านนะ ว่าซั่นว่านะ เธอช่วยฉันออกสัก 100 200 อิหยังซี้เนาะ หือ สูนละบัดนี้ เป็นบ้าบ่ เจ้าของอยู่ผู้เดียวเจ้าของก็จ่ายได้อยู่ พอแต่ว่ามีเมียมาเป็นหยังจั่งสิจ่ายบ่ได้นี่ มันสูนละบัดนี้ ให้เอาเงินให้เขาอยู่เด้ แต่หน้าบูดหน้างอเนาะ หน้าบูดหน้างอแบบอารมณ์บ่ดีว่าซั่นเถาะ ลาวเคยว่าให้อยู่ ลาวเคยเว้าให้หมู่ลาวฟังอยู่ว่า เวลาเงินเขาออกจากกระเป๋าอะ หน้าเขาจะไม่ดี หน้าเขาจะโมโห เออ ก็พี่การก็บ่ฮู้เนาะว่า เป็นเมียฝรั่งมันต้องซอยเขาออก ก็จะไปรู้เหรอ ก็คิดว่าฝรั่งมันรวยเนาะ อ้าว ไผสิรู้แม่นบ่พี่น้อง อยู่ต่อไปต่อมา ก็เฮ็ดงานก็บ่อยากกัน แบบบ่อยาก อยู่ไกลๆมันนั่งรถไกลพี่น้องก็อยากย้ายเขามาอยู่ข้างในแล้วก็เลยว่า งั้นเธอต้องช่วยฉันจ่ายนะถ้าไปหาบ้านในเมืองมันแพงมากนะแพงกว่าอันนี้เท่าตัวเลยนะระวังสิ อ้าว คิดในใจ แพงกว่าเท่าตัวก็ต้องจ่ายคือเก่าตัวคิดในใจเฮาอยู่เมืองไทยเฮายังต้องจ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าเช่าเฮาก็ต้องจ่าย คันสิไปคิดมากศูนย์ให้ผัวอยู่หั่นล่ะบ่แม่นแนวพี่น้อง สิเป็นโรคเครียด สิเป็นโรคเครียดศูนย์ ก็เลยบอกลาวว่าโอเคฉันช่วยคุณจ่าย ฉันช่วยคุณจ่ายก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ พอมาอยู่ในเมือง หม่องก่อนสิย้ายมาหม่องนี้เนาะ เขาคิดเดือนละ780ค่าบ้านเขานั่นเด้ ค่าน้ำคนละ20ค่าไฟต่างหากเด้พี่น้อง ค่าจอดรถอีกได้ มันละมีค่านั่นค่านี่อย่าคิดว่าอยู่ที่ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีความสุขติดอันดับมา4 ปีซ้อน มันจะมีความสุขนะทุกคน คันมาคิดเล็กคิดน้อยก็เรื่องจ่ายมันได้จ่ายอีหลีพี่น้อง แค่เฮาเอารถเข้าไปจอดไว้ในเมือง เฮายังต้องจ่ายเลย1 ยูโร2 ยูโร50 เซนต์ต้องหยอดแล้วเอาใบมาปิดไว้หน้ารถว่าซั่นเขาสิมาเสียเขาสิมาจดทะเบียนรถแล้วก็ส่งใบมาเก็บค่ะ60 ยูโรค่ะคันไผจอดเกินงึดหลายตอนแรกมาอยู่ใหม่ๆโอ้ประเทศอันนี้เนาะอีหยังก็เป็นเงินเป็นคำไปเบิด พอเจ้าของมาสัมผัสอ๋อ ถึงว่า ผู้ใดที่ว่า ข่อยอยู่นำสามี สามีข่อยให้เดือนเท่านั้นเดือนเท่านี้ ข่อยบ่เคยได้เฮ็ดงาน ข่อยได้เงินอิหยังเสีย เว้าก็เว้าซะ สิแม่นบ่แม่นผู้นี้เด้อผู้นี้น่ะบ่ได้ดอกบ่ได้ดอก แม่นอยู่เลาให้อยู่พี่น้องเลาให้แค่20 30ไว้ติดกระเป๋า พี่การสิเป็นคนสอบเอาเงินออกไปซื้อนู่นซื้อนี่พอเงินหมดเลาสิมาเบิ่งเลาสิเอามาใส่ไว้ให้เลาบอกว่าคุณต้องเอาเงินติดตัวไว้เวลาคุณขึ้นรถเมล์เกิดบัตรรถเมล์คุณบ่มีเงินคุณสิเฮ็ดจั่งใด ลาวว่าจั่งซี้ คุณสิชอบเฮ็ดจั่งซี้ตลอดเด้อเลาสิชอบใจร้ายให้เฮาเด้ เวลาเบิ่งเฮาว่า พี่การสิชอบ ส่งเงินไป ส่งเงินไปบ้าน บ่ได้ส่งไผดอกพี่น้องส่งเข้าบัญชีเจ้าของ ส่งหมดแบบหมดคักหมดแน่เด้แบบบ่มีเงินในบัญชีเด้ คันมีเงินในบัญชีนี่พี่การสิเป็นอยากไปห้างเด้อยากไปซื้อนั่นซื้อนี่บางทีของกินมันมีเต็มช่องฟรีซอยู่ก็อยากซื้อมันเสียนิสัย พี่การก็เลยดัดสันดานเจ้าของส่งเงินไปบ้านส่งเข้าบัญชีเจ้าของ จนพ่อใหญ่เลาใจหายยามใดเลาก็ว่าบ่เลาไปเช็กเบิ่งบัญชีเบิดคอรออีกแล้วเหลือบ่ถึง5 ยูโรก็มีเด้พี่น้องเฮ็ดจั่งซี้อีหลี จนบางครั้งเลาว่า ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยกับคนไทยว่าซั่น เหนื่อยกับเมีย Hullu nainen ว่าซั่นผีบ้าว่าซั่นแม่หญิงผีบ้าว่าซั่น hullu hullu นี่แปลว่าบ้าเด้อพี่น้อง คือแบบ พี่การก็บ่เข้าใจ มาอยู่มีแต่คิดแต่ว่าสิเอาเงินนำเขามันละบ่แม่นเนาะบัดนี้ทุกมื้อนี้พี่การก็หารเด้หารสองเด้อพี่น้องเด้ออย่าสิคิดว่าเฮ็ดงานมาสิได้เงินมากองไว้นำเจ้าของเป็นแสนๆล้านๆบ่แม่นเด้อสิเว้าให้ฟังแปลนๆเนาะเฮ็ดงานมาได้เงินมาสิ้นเดือนมาอ้าวถามพ่อใหญ่เราก็ต้องถามเลาแม่นบ่สิให้เลาจ่ายผู้เดียวมันก็บ่แม่นมันก็แพงนำก็เลยถามว่า เดือนนี้ค่าใช้จ่ายของฉันเท่าไหร่แล้วเขาสิเขียนมาเลยค่าเท่านี้ค่าเท่านี้ค่าเท่านี้ พี่การก็จะโอน <coughs> โอนใส่บัญชีให้เลาเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่ามันสิมีบัญชีเชื่อมโยงกันเนาะก็สิโอนให้เลาตลอด โอนให้เลาทุกสิ้นเดือน แต่ช่วงที่มาย้ายบ้านนี่หารแล้วพี่น้องบัดนี้ หารสะหารซ้ายแล้วบัดนี้ไหนสิจ้างรถมาขนเอาของอย่างจ้างเขามายกของมาหยังเนาะแบบเบิดหลายพี่น้องเบิดหลายช่วงนี้เฮ็ดงานไปหลายๆนี่ก็เอาเงินไปตรงนี้ล่ะพี่น้องเอาเงินไปตรงนี้ล่ะเอาเงินไปจ่ายเอาไปหารกับเลาสิให้เลาจ่ายผู้เดียวก็บ่แม่นนี่ล่ะพี่น้องถึงว่า มาใช้ชีวิตเมืองนอกเฮ็ดงานได้เงินหลาย แต่ละเดือนได้เงินหลาย แต่เราก็มีค่าใช้จ่ายหลายคือกัน แล้วก็ต้องหารครึ่งกับฝรั่งเด้หารครึ่งหารครึ่งมีไผแหน่ที่บ่ได้หารครึ่งน่ะพี่น้อง <laughs> มีไผแหน่มีหมู่พิการบ่นี่อยู่แถวนี้นี่มีไผแหน่ที่ว่าต้องหารครึ่งเนาะก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ชีวิตหารครึ่งของมาดามฝรั่งขี้งก <laughs> อยากหัว คิดไปคิดมาแล้วว่าจะสิเอาของเขามันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอ คลิปนี้ขำๆเด้อพี่น้องบ่ต้องซีเรียสมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วอยู่นี่มา7ปีชินแล้วพี่น้องชินกับการหารแล้วบ่ซีเรียสแล้วแต่ขี้ซีเรียสอยู่ขอมโปงให้เครียดเครียดเครียดว่าเขาสิเอาเงินนำเจ้าของหั้นนะเดี๋ยวนี้บ่สบาย หารเท่าใดเขียนมา เดี๋ยวนางเอกโอนให้นางเอกสปอร์ตก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะไว้พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะขำๆเด้อคลิปนี้เด้อขำๆจ้ะอันคอมเมนต์มาแหน่ผู้ใดหารครึ่งกับผัวน่ะแหม